วาดาและวิทาพบกันโดยบังเอิญ ในระหว่างที่วาดาลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งคู่ต่างประทับใจในความดีงามของกันและกัน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว วาดารู้สึกหลงรักในความอ่อนโยนและจริงใจของวิทา ในขณะเดียวกัน วิทารู้สึกผูกพันกับวาดาอย่างมาก เขาเห็นเธอเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และเข้าใจเขาในสิ่งที่เขาเป็น อย่างไรก็ตาม ความรักของทั้งคู่ต้องเผชิญกับอุปสรรคใหญ่หลวง พ่อของวิทาไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของลูกชายกับวาดา เขากังวลว่าวาดาจะไม่เข้าใจวิถีชีวิต และความเสี่ยงที่ต้องเผชิญในจังหวัดชายแดนภาคใต้ พ่อของวิทาพยายามกีดกันไม่ให้ทั้งคู่พบกัน แต่ความรักของวาดาและวิทามีพลังมากพอที่จะเอาชนะอุปสรรคทั้งหมด ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะต่อสู้เพื่อความรักของพวกเขา ในที่สุด พ่อของวิทาก็ยอมรับความสัมพันธ์ของลูกชายกับวาดา เขารู้สึกประทับใจในความรักและความมุ่งมั่นของทั้งคู่ วาดาและวิทาตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยกันในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งคู่เผชิญกับความท้าทายมากมาย แต่พวกเขาก็ผ่านพ้นมันไปด้วยกัน วาดาได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิต และความเสี่ยงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เธอกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและกล้าหาญ วิทารู้สึกขอบคุณวาดาที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอ เธอคือกำลังใจสำคัญ ที่ทำให้เขาสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ เรื่องราวความรักของวาดาและวิทา เป็นตัวอย่างของพลังแห่งความรักที่สามารถเอาชนะอุปสรรคใดๆได้ พวกเขาทั้งคู่พิสูจน์ให้เห็นว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้ หลังจากที่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กัน วาดาและวิทาก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดเชียงรายด้วยกัน วิทาได้งานเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือชาวเขาในพื้นที่ห่างไกล วาดารู้สึกดีใจที่ได้ตามวิทามาอยู่ที่นี่ เธอพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งไปด้วยกัน การใช้ชีวิตในเชียงราย การใช้ชีวิตในเชียงรายนั้นเรียบง่ายและสงบ ผู้คนในชุมชนต่างมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ วาดาปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตใหม่ได้อย่างรวดเร็ว เธอเริ่มเรียนรู้ภาษาไทยท้องถิ่น และช่วยเหลือวิทาในงานอาสาสมัคร วิทามีความสุขกับงานอาสาสมัคร เขาได้ช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริง เขาได้รับประสบการณ์และบทเรียนชีวิตมากมายจากงานนี้ ความสัมพันธ์ของวาดาและวิทา ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นหลังจากที่ย้ายมาอยู่ที่เชียงราย พวกเขาได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น เผชิญปัญหาและอุปสรรคต่างๆด้วยกัน ในช่วงเวลาว่าง วาดาและวิทาชอบไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆในจังหวัดเชียงราย พวกเขาได้สัมผัสกับธรรมชาติอันงดงาม วัฒนธรรมท้องถิ่นที่หลากหลาย และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของผู้คน และวันหนึ่งวาดารู้ว่าตัวเองกำลังตั้งท้อง เธอก็รู้สึกดีใจและตื่นเต้น เธอเริ่มมีความกังวล เพราะเธอต้องตัดสินใจว่า จะอยู่ที่จังหวัดเชียงราย หรือจังหวัดอุทัยในระหว่างตั้งครรภ์ แต่วิทาอยากให้วาดาอยู่ที่เชียงรายกับเขา เธอรู้ดีว่าการตั้งครรภ์นี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญ เธอต้องการการดูแลและช่วยเหลือจากครอบครัว ในที่สุดวาดาก็ตัดสินใจกลับมาอยู่กับพ่อแม่ที่จังหวัดอุทัย เธอรู้ดีว่าพ่อแม่ของเธอจะดีใจที่ได้มีหลาน และจะคอยดูแลเธอ การกลับมาบ้านเกิดของวาดานั้น อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก พ่อแม่ของเธอรอต้อนรับเธอด้วยความดีใจ พวกเขาตื่นเต้นที่จะได้มีหลาน และพร้อมที่จะช่วยดูแลเธอ วาดาใช้เวลากับครอบครัว เตรียมตัวสำหรับการคลอดบุตร เธอไปพบแพทย์เป็นประจำ และเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงดูทารก ในที่สุดวันคลอดบุตรก็มาถึง วาดารู้สึกตื่นเต้นและกังวล เธอคลอดลูกสาวที่แข็งแรงสมบูรณ์ พ่อแม่ของเธอดีใจมากที่ได้มีหลานสาว หลังจากคลอดบุตรแล้ว วาดาก็ใช้เวลาส่วนใหญ่กับลูกสาว เธอรู้สึกมีความสุขและอบอุ่นใจที่ได้เป็นแม่ วิทามาเยี่ยมวาดาและลูกสาวเป็นประจำ เขารู้สึกดีใจที่ได้เห็นครอบครัวของเธอมีความสุข แม้ว่าวาดาจะย้ายกลับมาอยู่กับพ่อแม่ที่จังหวัดอุทัย แต่ความสัมพันธ์ของเธอกับวิทายังคงแน่นแฟ้น วิทารู้สึกเป็นห่วงวาดาและลูกน้อย เขาจึงตัดสินใจกลับมาหาเธอทุกเดือน หลังจากคลอดลูกสาว วาดารู้สึกมีความสุขและอบอุ่นใจที่ได้เป็นแม่ เธอรำลึกถึงช่วงเวลาที่อยู่กับวิทาที่เชียงราย และคิดถึงเขาอย่างมาก วาดาอยากพาลูกสาวไปอยู่กับวิทาที่เชียงราย เธอเชื่อว่าลูกจะได้รับการดูแลที่ดีและมีความสุข วาดาตัดสินใจพูดคุยกับวิทาเกี่ยวกับความคิดของเธอ เธอบอกเขาว่าเธออยากพาลูกสาวไปอยู่ด้วยที่เชียงราย แต่วิทากลับปฏิเสธคำขอของวาดา วิทามีเหตุผลว่าเขายังไม่พร้อม ที่จะวาดาไปอยู่ด้วยกันที่จังหวัดเชียงราย เขายังมีงานที่ต้องรับผิดชอบมากมาย กลัวว่าจะไม่มีเวลาให้กับวาดาและลูก วาดารู้สึกผิดหวังและเสียใจที่วิทาปฏิเสธ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่พร้อม ที่จะให้ไปอยู่ด้วยกัน เธอรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง หลังจากคิดหนัก วาดาก็ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว ว่าเธอจะอยู่กับลูกสาวที่จังหวัดอุทัย เธอรู้ว่าลูกของเธอต้องการความรักและการดูแลจากพ่อและแม่ แต่ถ้าเขาไม่พร้อมจะให้ไปอยู่ด้วยกันวาดา ก็เลือกที่จะอยู่กับลูกต่อไป ความสัมพันธ์ของวาดาและวิทา วันหนึ่งวาดาไปงานเลี้ยงรุ่นสมัยเรียนมัธยม วาดาพบเพื่อนเก่าที่เคยเป็นแฟนกันมาก่อน วาดารู้สึกตื่นเต้นเมื่อเธอได้เจอเพื่อนเก่ามากมาย ทุกคนต่างดีใจที่ได้พบกันอีกครั้ง พวกเขาพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ระหว่างนั้น วาดาก็เหลือบไปเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่คุ้นเคย เขายืนอยู่คนเดียว ชายหนุ่มคนนั้นก็คือต้น แฟนเก่าสมัยมัธยมของวาดานั่นเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอต่อตอนที่สองต่อไป